สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีค่
ค่ะ คุณ
ะ
ะ
ผู้ชมค่ะต้อนรับ
ขอต้อนรับ ค่ะตกมันบันเทิงสิ
ตีกันนะ
เออ
ตีตั้งแต่หัวบ้านเลยนะ
เออ
ทำไมฉันตื่นเต้นเพราะฉันมานะมาแล้วไง
เออ
ฉันให้เธอพูดฉันให้เธอพูด
อ่ะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการตกมันบันเทิ
ตกมันบันเทิ ง
ง
แหมทำมาเป็นลิ้นรัวนะวันนี้ใครอยากเป็นเศรษฐี
ทำไมอ่ะ
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
ฉันนะสิฉันนะสิ
เราได้เป็นเศรษฐี
ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็น
นี่ไง
ดวงดิฉันนะคะคุณผู้ชม
ยังไง
เป็นไงคะ
ค่ะ ต้องทำงานทำมาหากินเท่านั้น
ใช่ เออ
ถึงจะมีเงินมีทองใช้
เหมือนกัน
ใช่ ใช่เธอพวกเราอ่ะคอตกตลอดเลยนะ
ไม่ใช่พวกเราคุณผู้ชมทางบ้านหลายคนดีใจแต่หลายคนก็ต้องมานั่งดูรายการเรานั่นแหละ
<laughs>
ใช่
ใช่
ซึ่งหลายคนก็ดวงไปเหมือนเราก็คือไปสอยดาวไปจับฉลากตลับอะไรเราก็จะได้ปากกากลับบ้านเสมอ่
ใช
มาอัปเดตกันหน่อยนะคะหมาดๆแล้วเมื่อกี้นี้นะคะรางวัลที่1ค่ะคุณผู้ชม578 171
เออ
3ตัวหน้า285แล้วก็361 3ตัวหลัง379และก็449 เลขท้าย2ตัวเลขที่ออกแอดเด็กๆ
เออ เออ เล็ก
83
<laughs> ไปเธอมันไม่ได้เฉียดเลยกับที่ซื้ออ่ะ
ก็พี่บอกแล้วไงว่าให้เราอะทำงานดีกว่าเพราะว่าเราอาจจะไม่เหมือนคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านคือดูรายการของเราก่อนรายการของเราก็คือเสี่ยงลอตเตอรี่
เออ ค่ะ
ได้ไปหลายใบแต่อย่างเราเนี่ยต้องดวลทำงานไง
ใช่แต่แอร์ว่าบางทีอ่ะพี่มันเป็นความหวังเล็กๆซื้อติดไว้สักนิดสักหน่อยอะ
ถูก
เออ
คิดเหมือนกัน
ให้พอลุ้นๆไง
แต่วันนี้ทุกๆแบบว่าทุกๆการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลนะก็จะมีสีสันในการเชิญศิลปินดาราหรือว่าแขกรับเชิญพิเศษไปซึ่งวันนี้เป็นแด๊ดดี้แพท
ใช่ อ่า
ใช่ หลายๆคนคงรู้อยู่แล้วเพราะว่าดูการถ่ายทอดออกสลากกินแบ่งรัฐบาลวันนี้แด๊ดดี้แพทของเราหรือคุณพาวเวอร์แพทเนี่ยก็ไปหมุนวงล้อนะจ๊ะ
ค่ะ
ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆเลยแด๊ดดี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าเขาก็ไม่ได้มาบอกเลขใบอะไรนะแต่เขาถูกเชิญออกที่กองสลากกินแบ่งรัฐบาลให้เป็นคณะกรรมการตรวจอุปกรณ์การออกรางวัล
อ่า
เคยถูกเชิญบ้างไหม
ใช่
หนูเคย
ไปยังไปไหมยัง
หรอ
พี่เคยเมื่อตอนประมาณเข้าวงการแรกๆและขอเล่าก่อนได้ไหม
หรอ
บรรยากาศอ่ะคือเก่งไปหมดเลยแล้วเชื่อว่าแด๊ดดี้แพทน่ะก็เก่งเหมือนกัน
ตื่นเต้นหรอ หรอ
ฉันน่ะเธอคิดดูว่าข้างๆดิฉันน่ะก็เป็นคุณตำรวจ
เออ
เป็นพนักงานข้าราชการเป็นแบบเนี่ยใส่สูทผูกไท
อ่าอ่า เออเออ
อืม
ฉันใส่ชุดสีเขียวเหลืองไปเลยเธอวันนั้นฉันจำได้เลย
แล้วแต่งตัว
เออ
เสื้อสีเขียวกางเกงสีเหลือง
เขาต้องใส่สูทไม่ใช่หรอ
เธอย้อนกลับไปประมาณ 7-8 ปี10 กว่าปีที่แล้วว่า
ไม่รู้เรื่อง ยังไม่ประสา
ไม่ใช่ภาษาตอนนั้น character เป็นคล้ายๆนาเนียไง
<laughs> อ๋ออ๋อ
แล้วมองไปคือเขียวเหลืองนี่เหมือนยาแก้อักเสบมาก
ก็เหมือนเลยอ่ะ
เออ เออ
เธอเข้าใจไหมแต่อย่างที่บอกเนี่ยพอไปถึงอ่ะคือคนก็จะฟอกบอกกันรู้ไหม
เออ
เนี่ยฝากหมุนให้ได้รางวัลด้วยนะฝากหมุนให้ได้รางวัลด้วยนะอย่างเงี้ย
เนี่ยนะสิ นี่
กดดันเลยทีนี้
ใช่แต่ว่าพี่พาวเวอร์แพทนี่นะคะเขาบอกว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ในชีวิตเลยนะปกติเนี่ยก็คงเหมือนพี่บุโกะแหละเคยเห็นแต่ในทีวีนะคะประหลาดใจนิดหน่อยว่าทำไมถูกเลือกให้ทำหน้าที่นี้เขาบอกว่ากดดันไหมก็คงไม่กดดันค่ะแต่ที่รู้ๆคือแฟนคลับเนี่ยเหมาลอตเตอรี่กันเลยทีเดียวนะพอเห็นแดดดี้อะรู้สึกว่าอ่ะแดดดี้ต้องให้โชคแน่นอนอย่าง
เออ
ค่ะ
เงี้ย
นอกจากวันนี้ไปให้โชคนะเมื่อวานนี้คุณผู้ชมค่ะเขาก็ยังนำทีมศิลปินจากข้าวสารเอนเตอร์เทนเมนต์นะคะไปมอบเงินทำบุญมาด้วยจ้าจำนวนเงิน 182,117 บาท เฮ้ย
เงี้เยอะนะอุ๊ย
17
ใช่เหรอ
ซึ่งเป็นเงินที่ได้จากการระดมทุนจากการ
โอ้จริงด้วย
อะไร จะเอา
จัดไลฟ์
อ๋อไม่ได้ไม่ได้
จากการ live streaming ฉันก็เผลอพูดไป
เออ
live streaming charity concert มอบให้กับองค์กรทำดีโดยคุณบุ๋มปนัดดานะคะ เมื่อวานก็มามอบกันที่ช่อง 9 ของเรานี่แหละ ก็คือเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยผู้ที่เดือดร้อนจากสถานการณ์โควิด -19 ค่ะ
ค่ะ
ใช่แล้วนะครับแด๊ดดี้แพทยังเล่าให้ฟังด้วยนะว่าการที่บวชเนี่ยมีผู้ร่วมทำบุญนะทั้งวันที่บวชนะครับคุณผู้ชมค่ะแล้ววันที่ออกบิณฑบาตเงินประมาณ
อืม
260,000 บาทคุณผู้ชม
อ
อื
ืม
ค่ะ
ม
ก็เลยเป็นสะพานบุญแบ่งต่อไปจัดซื้ออุปกรณ์ดนตรีคอมพิวเตอร์ 21 เครื่องให้กับเด็กประถมในถิ่นทุรกันดารนะจังหวัดนครนายกรวมถึงซื้อชุด
ค่ะ
PPE
อืม
หน้ากากอนามัยเจลแอลกอฮอล์เครื่องวัดออกซิเจนช่วยเหลือพี่น้องจากที่ติดโควิด
อ่า
ซื้อชุดหรือชื้อชุด
ซื้อชุด
แล้วเมื่อกี้เธอบอกชื้อชุด
ไม่เชื่อ ไม่ถูกหวยไงวันนี้บอกแล้วลิ้นพัน
ลิ้นแข็งๆ
เออ
กินกาแฟมันลิ้นแข็งๆ
เดี๋ยวว่าเคลียร์กันทีหลังไปฟังเสียงแด๊ดดี้แพทกันก่อนพูดถึง
ได้ค่ะ
โอเค
สองเรื่องนี้กันค่ะ
ค่ะแม่
เรียกว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ ของผมเลยดีกว่า นะครับ เมื่อก่อนนี้เราอาจจะเคยได้เห็นนะ เคยเป็นผู้ดูอ่ะทีนี้เราต้องไปอยู่ในนั้นโดยการที่ ถูกรับเชิญนะครับไปเป็นหนึ่งในกรรมการในการตรวจอุปกรณ์นะครับที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับงวดวันที่1เนี่ยแหละครับ1ตุลาเนี่ย64ไม่กดดันแต่ทราบว่า FC หลายๆคนก็ไป ว่านซื้อมากันเยอะพอสมควรประหลาดใจมากกว่า ว่าทำไมเขาถึงเลือกเราอะไรเงี้ยครับก็เป็นงานใหม่ที่ดี ที่ไปเปิดประสบการณ์ให้กับตัวเองอีกแบบหนึ่งตั้งแต่วันแรกที่บวชจนวันสุดท้ายก็ ตั้งใจไว้แต่แรกแล้วว่าจะนำไป ทำบุญต่อเหมือนกับตัวเองเนี่ยเป็นสะพานบุญต่อให้กับคนที่มาร่วมบุญครั้งนี้นะครับส่วนหนึ่งก็แบ่งไปช่วยเรื่องของโควิดด้วย ส่วนหนึ่งก็แบ่งไปช่วยเด็กๆประถมที่ถิ่นทุรกันดารนะครับที่ โรงเรียนวัดบางปังนะครับที่จังหวัดนครนายกด้วยเดี๋ยวอีกไม่กี่วันนี้ครับก็จะไปจัดซื้อเครื่องดนตรีนะครับให้กับน้องๆนะครับเด็กประถมที่โรงเรียนวัดบางปังในการทำกิจกรรมด้วยนะครับก็เรียกว่าเงินทุกบาททุกสตางค์นะครับที่ได้มาจากการร่วมบุญกันครั้งนี้นะครับก็นำไปสร้างประโยชน์ต่อนะครับไม่ได้เก็บไว้เลย
เห็นไหมล่ะหล่อทั้งกายและใจแด๊ดดี้แพท
โอ้ยแต่ดี ใช่ อืม
อืม
ค่ะ
และที่สำคัญคือวันนี้นะถ้าพูดตรงๆนะ
อ่า
แม่ไปหมุนวงล้อถ้าเกิดรู้ตัวเลขก่อนนะจะซื้อลอตเตอรี่ไว้ให้หลายๆเลขเลยอ่ะเข้าใจ
เออ
เออ
ป่ะ
เออ
เออ
แต่ว่าไม่รู้วันเนี้ย
เออ อย่าซื้อเลย เราซื้อไปก็ยิ่งเจ็บตัว พี่บุโกะเราไม่ถูกหรอก
ขอโทษนะคะไม่ใช่ดิฉันคนเดียวคุณด้วยค่ะ
ค่ะ อ๋อที่ฉันด้วย
อ๋อขอโทษนะคะไม่ใช่แค่คุณสองคนดิฉันด้วยค่ะไม่
คุณก็เจ็บตัวค่ะ
<laughs>
ใช่แค่เราสามคนตากล้องด้วยค่ะ
ถูกต้อง
ตากล้องก็ยืนแห้งๆเหี่ยวๆเนี่ยไม่ได้อะไรนะ
เออ
ก็ไม่ถูกลอตเตอรี่เหมือนกัน
<laughs> วันนี้เงียบไงปกติจะต้องดีดานะ
นะ ปกติจะเจียวจ้าว
ใช่
วันนี้เงียบมากเงียบฉี่เลยนะคะ
อืม ไม่เป็นไร
เออ